สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางอีกแล้วนะคะ ในช anel ของ KWANG JU ค่ะ วันนี้นะคะ เราเดินทางมาถึง EP ที่ 7 แล้วนะคะ EP นี้นะคะ กวางก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ การพักฟื้นที่โรงพยาบาลนะคะ หลังจากที่เราคลอดลูกนะคะ ต้องบอกก่อนว่า กวางคลอดลูกในช่วงที่มีสถานการณ์โควิดพอดีนะคะ แล้วโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดคนไข้ในการอยู่โรงพยาบาลนะคะ กวางก็ คิดว่า ไหนๆมันเป็นช่วงที่แบบว่าโรงพยาบาลคนไข้น้อยอยู่แล้ว แล้ว ต่อให้แบบเป็นห้องพิเศษหรือห้องธรรมดาเขาก็ จำกัดคนมาเยี่ยมอยู่ดีนะคะ กวางก็เลยคิดว่า งั้นอยากจะลองคลอดลูกโดยการอยู่ห้องรวมดู อันนี้ถ้าหลายๆคนมองเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่า อุ๊ย ห้องรวม ที่มีคนเยอะแยะต้องไม่ได้พักผ่อนแน่เลย ลูกร้องงองแง ไหนจะลูกคนอื่นอีก ญาติคนอื่นอีกเยอะแยะอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ กวางก็คิดแบบนั้นเลยนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่กวางคิดว่า คือไม่มีใครมาเฝ้ากวางอยู่แล้วอะถึงกวางอยู่ห้องพิเศษไปก็ไม่มีใครมาเฝ้ากวาง นะ อยู่ห้องธรรมดา ห้องรวมธรรมดา ก็ยังมีเพื่อน มีพยาบาลแบบ เยอะแยะแบบคึกคืนสนุกสนาน แล้วแถมประหยัดกว่าด้วย ราคาถูกกว่าเยอะด้วยนะ กวางก็ตัดสินใจ โอเคค่ะ คลอดธรรมดาค่ะ หลังจากที่เราอ่ะผ่าคลอดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม เขาพาเรามาห้องพักของห้องพักผู้ป่วย ตอนนั้นขาเริ่มขยับได้ละ เริ่มแบบได้มากขึ้นละ แบบอย่างนี้ ตอนอยู่ห้องพักฟื้นมันแบบขยับแค่ปลายนิ้ว แต่ว่าอันนี้ขยับได้ทั้งเท้าแล้ว แต่ขายังไม่ได้อยู่ แต่ว่าพยาบาลก็บอกว่าถ้าขยับได้ให้ขยับ มันจะฟื้นตัวได้ไวกว่า โอเค กวางก็ขยับ สนุกด้วยแหละ ไม่ใช่อะไร <laughs> หลังจากนั้นค่ะ พยาบาลก็จะมาซักประวัติเรา ชื่ออะไร ทำงานอะไร นู่นนี่นั่น ตอนนั้น ตอนที่มาอยู่ห้องรวมแล้ว ยังไม่ได้เจอหน้าลูกเลยนะคะ กวางก็เหงาเหงา และหิวด้วยเพราะว่าคือกินมื้อสุดท้ายอ่ะมันเสร็จตอน5 ทุ่มและหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้กินอะไรเลย น้ำก็ไม่ได้กินอาหารก็ไม่ได้กินนะคะทุกอย่าง ก็รู้สึกหิวแล้วก็หิวน้ำกระหายน้ำด้วย ก็ต้องผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งมั้งแล้วพยาบาลก็เอาน้ำมาให้แล้วบอกว่าให้ค่อยๆจิบ แล้วก็กวางก็เริ่มยกตัวได้แหละ ก็ค่อยๆยกตัวแบบนิดนึงแต่ความเจ็บปวดแบบเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ยาชาเริ่มแบบหมดฤทธิ์มากขึ้นเท่าไหร่นะคะความเจ็บปวดหลังคลอดนรกบนดินเนี่ยแบบโผล่ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นอะ ยังลุกไปไหนไม่ได้ แล้วก็มันเละอะน้ำเข้าปากก็เละ ไหนแบบว่าสวนฉี่อยู่ คือทุกอย่างอะมันเละเทะแบบตรงนั้นอะแล้วกวางก็ขยับขาไม่ได้เลยอยู่อย่างนั้นอะ นานมากข้าวไม่ได้กินคำถามแรกอะที่กวางถามพยาบาลอะหลังจาก ผ่าคลอดเสร็จนะ กวางถามว่า หนูจะได้กินข้าวเมื่อไหร่คะหนูหิวคือตอนนั้นอะคือกวางอะเข้ามาห้องพักอะเที่ยงพอดีแล้วมีคนกินข้าวอะ คือเห็นแล้วหนูหิวอะค่ะ <laughs> บอกกินไม่ได้กินได้ตอนเย็นเราโอเคก็กินตอนเย็น แต่ว่ามันคืออาการปวดอะมันปวดเรื่อยๆเพราะว่ายาชาหมดฤทธิ์แล้วอะทีเนี้ยปวดหนักเลยอะปวดแบบว่า ขอยาตลอดเลยอะกวางขอยาแก้ปวดแบบเยอะมาก แบบ ทั้งฉีดทั้งกินแล้วในห้องนั้นอะส่วนใหญ่เขาจะคลอดเอง เขาเดินลุกเหินไปไหนแบบสบายมากอะแบบอุ้ยเราเห็นแล้วเราอิจฉามากอะเราทำอย่างนั้นไม่ได้อะแล้วกว่าที่เราจะได้เดินนะเช้ามืดของอีกวันหนึ่งคือเจ็บมากทรมานมากเอาแค่แบบ ยกตัวขึ้นมาจากท่านอนเป็นท่านั่งอะ ยังแบบลำบากมากอะแต่ว่าเราก็ต้องทำอะเราก็ต้องทนอะ แล้ว ตอนที่พยาบาล ดึงสายแบบฉี่ออก แล้วเขาให้เราไปเข้าห้องน้ำเลยตรงนั้นแหละลุกยากมากแล้ว มากไปกว่านั้นก็คือเข้าห้องน้ำอะ ฉี่ไม่ออก คือพยายามนึกถึงแบบอาการแบบ ตอนที่เราปวดฉี่เราทำยังไงนะเราก็ฉี่ใช่ไหมฉี่ คือต้องทำเสียงแบบช่วยด้วยแบบ คือมันไม่ออกพอเสร็จแล้วก็ อาบน้ำยังไม่ได้ได้แค่เช็ดตัวก็เช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็มีพยาบาลคอยอยู่ข้างๆตลอดนะคะเพราะว่าของกวางอะถือว่าเป็นเคสพิเศษเพราะผ่าคลอดคนอื่นก็ยังพอแบบเดินเองได้ทำอะไรเองได้แต่กวางนี่แบบ แทบไม่ไหวเลยกวางได้เจอหน้าลูกครั้งแรกตอนคืนนั้นแหละ ช่วง3 ทุ่ม กวางคือน้องออกมาตั้งแต่9 โมงแล้วคือน้องเกิดตั้งแต่9 โมงแต่กวางได้เจอหน้าลูกแบบเต็มๆจริงๆอะตอน3 ทุ่มเขาเอามาให้เข้าเต้าแล้วตอนนั้นก็คือเมายามากจำได้ว่าก่อนหน้าที่จะหลับไปถึง3 ทุ่มเนี่ย คือแฟนอะ ก็มานั่งเฝ้า เขาให้เฝ้าถึงแค่ทุ่ม2 ทุ่ม ก็มานั่งเฝ้าแล้วก็บอกว่าแบบ ถ้ากวางหลับอ่ะกลับได้เลยนะเพราะคิดว่ากวางคงหลับลึกอ่ะหลับยาวอ่ะเพราะมันเพลียมันเสียเลือดเยอะ นั่นแหละแล้วแฟนกลับไปตอนไหนก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเราหลับเราตื่นมา3 ทุ่มเพราะพยาบาลปลุกให้ลูกเข้าเต้าเนี่ยแหละ ตอนนั้นมัน ตอนที่ลูกดูดนมอ่ะ กวางไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะคือกวางง่วงกวางเพลีย ลูกดูดนม เจ็บไหมมันไม่เจ็บนะคะมันจี๊ดจี๊ดอะแต่ว่าเราก็แบบคือตาก็สลึมสลือแล้วมองหน้าลูกแบบ อุ้ย นี่ลูกเราเหรอ น่ารักจังเลยอะแบบโอ๊ย คือลูกเราอะอะไรคือเสียงในใจอะคือเสียงอย่างนี้จริงๆพยาบาลก็สอนให้ลูกแบบงับเต้ายังไงแบบเข้าเต้ายังไงให้ดูดนมข้างไหนแล้วมาข้างไหนท่านอน ถ้าจับลูกแบบอะไรเงี้ยอ่ะเขาสอน เบื้องต้นคร่าวๆก่อนเพราะว่าเขาคงรู้ว่าเราคงยังไม่จำอ่ะ <laughs> เราเพลียอยู่นะคะ พอเสร็จแล้วเขาก็ให้ลูกนอนกับเราตรงนั้นเลยนอนกอดเราเลยนะคะ ได้รับไออุ่นจากแม่ ซึ่งแม่ไม่รู้สึกอะไรเลยแม่ง่วง <laughs> อ่ะหลังจากลูกเข้าเต้าเสร็จเราก็ได้ทำความรู้จักกับลูกเราจริงๆสักทีนะคะว่าอู้ลูกสาวคุณแม่อยู่ตรงนี้นี่เองลูกสาวคุณแม่หน้าตาอย่างนี้นี่เองที่แม่เห็นแบบแก้มกลมๆตรงเนี้ยลูกสาวของคุณแม่นี่เอง ประมาณนี้นะคะ อ่ะหลังจากนั้นนะคะ เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะ วันที่2ยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่กับที่อยู่ ก็ ก็ใช้ชีวิตปกติก็ดูตรงนู้นตรงนี้ก็คือไม่เหงาไม่เหงาเลย เราก็บอกว่า ไม่ต้องมาเฝ้าไม่ต้องมีใครมาเฝ้าทั้งนั้นอยู่ได้ เลยแบบมีเพื่อนในนี้เยอะแยะแล้วก็มีมือถือเครื่องหนึ่งพอแล้วสบายใจ แล้วก็ดูลูกมองดูลูกแบบเพลินๆแบบอะไรอย่างนี้ไปนะคะก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าไอ้วันที่2เนี่ย หลังจากที่เราอ่ะเดินครั้งแรกเช้ามืดใช่ไหม แล้วเขาอ่ะให้เดินไปรับลูกที่ห้องเด็กแต่ว่ามันก็อยู่ในโซนแบบห้องพักฟื้นตรงนั้นแหละค่ะแล้วเราอ่ะเดินไปแบบแป๊บเดียวเราหน้ามืดเลยอ่ะ แบบเวียนหัวแบบไม่ไหวแล้วแบบ คือมันจะล้มอ่ะรู้สึกแบบเอ้ยมันแปลกๆแต่ว่าเราอ่ะฝืน แต่พยาบาลนะเห็นแล้วแหละว่าเราอ่ะฝืน เขาก็เลยแบบประคองเราให้เราไปพักผ่อนเขาก็เลยจัดการอะไรลูกเราให้แบบเสร็จสรรพ ถือว่าพยาบาลช่วยเหลือดีมากพอวันที่3เนี่ยเริ่มเดินแบบสะดวกขึ้นแบบนิดนึงแล้วนะคะ เขาก็พาเราไปที่ศูนย์วางแผนครอบครัวนะคะ เขาก็ให้เราไปเลือกว่าเราอ่ะจะคุมกำเนิดแบบไหน กวางอ่ะคิดไว้ในใจแหละว่ากวางอ่ะจะฉีดยาคุมแบบ3เดือน ที่เขาแนะนำมาก็มีฉีดยาคุม3เดือนกับฝังเข็มที่มันอยู่ได้5ปี กวางบอกว่าฝังเข็มไม่เอาอะค่ะเพราะว่า ไม่รู้สิกวางเป็นคนที่แบบ คือเนื้อมันน้อยอะ แล้วถ้ามันมีเข็มอยู่ในเนี้ยคือเราเห็นอะแล้วเราก็แบบอี้อะ คือเป็นคนไม่ชอบเข็มอยู่แล้วแล้วถ้าให้เราอะอยู่กับมันไป5ปีอะกวางไม่โอเคแน่เลยอะกวางก็เลยเลือกแบบ3เดือนนะคะ ก็ฉีดเสร็จปุ๊บ ก็กลับมาที่ห้องพักฟื้นส่วนตอนเย็นของวันที่3เขาก็จะให้มาดู วิดีโอแล้วก็สอน แบบการปฏิบัติตัวหลังคลอดว่าทำยังไงการให้นมลูกการเก็บนมสต็อก แบบทุกอย่าง everything ของคุณแม่มือใหม่ควรจะรู้นะคะ รวมถึงการอาบน้ำลูกด้วยเขาก็จะ สอน ให้อาบน้ำลูกว่าอาบน้ำยังไงเงี้ยแล้วก็เราก็มีการแบบได้ลองอาบน้ำลูกจริงๆด้วยนะคะมือสั่นเกร็งมากนะคะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี นะ กว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนี่ก็คือแบบเหงื่อตกไปตามๆกันเลยนะคะแล้วคืนวันที่3เนี่ยกวางมีอาการแบบ คัดเต้าอ่ะปวดเต้า มันตึงมากมันเป็นก้อนแบบแข็งๆเลยอ่ะแต่กวางอ่ะจะเป็นข้างเดียวทุกวันนี้ก็ยังเป็นนะคะ เป็นแบบข้างเดียวที่มันจะแข็งมากกว่าอีกข้างหนึ่ง แล้วกวางก็แบบคือมันต้องเอาออกอะเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราอะจะใช้วิธีไหนเอาออกเราก็เดินไปบอกพยาบาลว่า มันปวดเต้ามากเลยมันต้องเอาออกอะคือมันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เขาก็พยาบาลก็ให้เรามาบีบซึ่งเราอะก็ยังบีบไม่ค่อยเป็นอะบีบได้แบบนิดเดียวได้ทีละแบบหยดสองหยดแบบอะไรเงี้ยบีบนิดนึงนิดนึงนิดนึง มันก็ออกไม่หมดอยู่ดีอะไรเงี้ยก็ด้วยความไม่รู้อะเนาะเราก็แบบคงไม่เป็นไรหรอก แล้วคืนนั้นเราก็นอนไปทั้งที่เต้าก็ตึงขนาดนั้นนะคะพอวันที่สี่เนี่ย ก็จะมีหมอมาตรวจ จริงๆอะหมอก็มาตรวจทุกวันแหละแต่ว่าไม่ได้เล่าให้ฟัง หมอมาตรวจทุกวันนะคะวันที่4มาตรวจแล้วหมอก็วินิจฉัยว่าโอเค ร่างกาย ดีขึ้นและ กลับไปพักฟื้นที่บ้านต่อได้ลูกก็ปกติดีทุกอย่างหมอก็เลยสั่งว่าโอเคกลับบ้านได้คุณหมอถามว่า ร่างกายมีอะไรแบบผิดปกติไหมหรือจะมีอะไรถามคุณหมอไหมก็บอกคุณหมอว่า นมมันตึงๆมันแบบมันเป็นก้อนๆมันแน่นๆอะไรเงี้ยซึ่งเราก็อธิบายเขาไม่ถูกหรอกแต่ว่าเขารู้ว่ามันคืออะไรอะเขาก็ให้แพทย์แผนไทยนะคะมานวดเปิดเต้านมให้นวดประคบอะไรเงี้ยแล้วกวางก็บอกว่ามีอาการรู้สึกปวดหลังด้วยเขาก็มานวดให้นวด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 หลังให้เรานะคะประคบร้อนด้วยอะไรด้วย สบายมากดีมากทำให้เราแบบผ่อนคลายมากขึ้นอาการที่มันแบบเราเกร็งมานานอ่ะมันก็หายไปแล้ว หน้าอกเราที่มันเป็นก้อนอ่ะมันก็โล่งขึ้นดีขึ้นสบายขึ้นเยอะเลย นี่ต้องขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะไม่อย่างนั้นนะ แย่แน่เลยแล้ววันนี้กวางก็เลย ไปที่ศูนย์เบาหวานทำเรื่องนัดเพื่อมาตรวจเบาหวานหลังคลอด ว่าแบบภาวะเบาหวานนะยังมีอยู่ไหมหลังจากนั้นนะคะ แม่สามีก็มารับกลับบ้านไปนะคะเพราะว่าสามีกวางทำงานอยู่นะคะก็เลยบอกว่าไม่ต้องลางานหรอกทำงานไปเดี๋ยวแม่มารับ ก็ กลับมาถึงบ้านโดยปลอดภัยแข็งแรงดีทั้งแม่แล้วก็ลูกนะคะ ก็ประมาณนี้แหละอยู่ห้องรวมไม่ได้แย่เลยนะคะ มันสนุกดีมีเพื่อนเยอะแยะก็อยากจะฝากให้ สำหรับใครที่กำลังมองว่า ฉันอยากจะอยู่ห้องรวมฉันอยากจะเซฟเงินให้เบบีนะคะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่ากวางคิดว่ามันก็แล้วแต่โรงพยาบาลด้วยนะอย่างของกวางอะ กวางเป็นโรงพยาบาลใหญ่ นะคะโรงพยาบาลศิริราชการดูแลเอาใจใส่อะมันก็จะดีนิดนึงเอาเป็นว่าการอยู่ห้องรวมหรือห้องพิเศษเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละคนที่ไหวละกันนะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะที่กำลังจะคลอดลูกเร็วๆนี้นะคะอย่างไรนะคะคลิปนี้ก็สิ้นสุดการคลอดอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะคะกลับบ้านปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่กำลังจะคลอดน้องเร็วๆนี้นะคะส่วนสำหรับ EP นี้นะคะก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย